เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมแม่วันนี้นะครับก็ อยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเดิมนะครับผม เราก็อยู่ในยุคกลางนะครับผมเฮ้ยพูดอะไรวะ อ่า แล้วทำไมหน้าไม่หันตามเลย <laughs> เอออ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันเงียบๆฮะ ไหนเดี๋ยวขอดนตรีเล้าใจหน่อยสิ นะ ซึ่งวันนี้นะครับก็ เราก็อยู่ใน ช่วงยุคสมัยยุคกลางนะครับของยุโรปนะครับ นะตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านอ้าวจะเดินไปไหนเนี่ย นะครับ นี่เราก็อยู่กับคนเป่าปีนะครับอยู่กับ พี่พระอภัยมณีฝรั่งนะครับ นะ ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปผจญภัยครับ มาจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ โอ้โหนี่นะครับเราอยู่กลางป่าเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราให้พี่ เฮ้ยเขาเดินไปไหนวะเนี่ยพี่พระอภัยมณีเนี่ย เออ เดี๋ยวเราสำรวจป่าอะไรดีกว่านะครับ เออปล่อยพี่พระพระอภัยมณีไปนะครับ เฮ้ยมีกงมีกวางด้วยนะครับนะ เดินตามทางไปนะครับผมเฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยหมีนี่ว่ะ ทำอะไรเราไหมวะ เอ้ยไม่ทำอะไรเราอะ เออ น้องหมีน่ารักนะครับน้องหมี <laughs> น่ารักดีว่ะ ไอ้เหี้ย นะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับ สวนไร่นาของชาวบ้านนะครับผม เฮ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ชิปหายแล้วไง ดูเหมือนแม่งเห็นแล้วนะครับ อือหือทุกคนดูนะครับ ตรงสวนตรงนั้นมันมีมังกรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ล่าเหมือน ล่าจิ้งจกให้ดูนะครับ มังกรแค่จิ้งจกตัวใหญ่ว่า มาดิมาดิ เฮีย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  ไอ้เฮียแม่งพ่นไฟ ว้าไฟอย่างกับ ไฟแช็กไอ้ห่าตัวยังใหญ่ ไปแล้วไอ้เฮีย ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ มาดิ โดนปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ชิปหายแล้วแม่งบินแม่งบินเดี๋ยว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  มาดิ ไอ้เฮียธนูกูมันช้าจังวะ ไม่ได้ดั่งใจเลย เพราะ เนี่ยก่อนจะดู เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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 กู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 ร้อน โอเคครับเดี๋ยววันนี้พามาสำรวจเมืองดีกว่านะครับนะ อันนี้ขังพวกกอบบินไว้นะครับ อาจจะได้ไม่ออกไปซุกซนที่ไหนนะครับ นี่ แล้วก็มี เหมือนเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้โห มันเป็นแหล่งมั่วสุมอะไรทุกอย่างนะครับ นี่นะครับโอ้โหเหมือน คนงานกำลังจะก่อสร้างเรือกันนะครับจะออกไปประเทศไทยนะครับนี่ เฮ้ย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  เมื่อกี้เหมือนมีใครตายนะครับ น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเมื่อกี้ เออไปดีกว่านะครับ นี่ เดี๋ยวพาชมทัวร์หมู่บ้านนะครับ เออ เออสวัสดีแม่นาง นี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับนี่ก็จะ มีเรือออกไปทะเลครับ เดินทางนะครับไปล่าอาณานิคมนะครับเรือ นี่ โอ้โห หมู่บ้านริมทะเลครับชาวเลครับชาวเล นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหซอกแซกยากนะครับ นี่เขาจะอยู่กับริมน้ำนะครับ นี่เขาอาจจะมีคีบงอกนะครับอยู่กับน้ำอยู่กับทะเลนะครับ อ่า เป็นชาวประมงนะครับเป็นชาวประมงว่ายน้ำเก่งนะครับ ตกน้ำไม่ตายทุกคนนะครับผม นะ อ่าติดไอ้เหี้ยเดี๋ยว กูจะไปอย่างไร ทิ้งม้าก็เสียดายนะครับทิ้งม้าก็ วิ่งเร็วนะครับม้าขาวนะครับอัศวินม้าขาว ลายตานิดนึงนะลายตานิดนึง นะโอเคเดินเลาะไปทางนี้ดีกว่านะครับ พอดีม้าผมมันเร็วนะครับม้าดีดมานะครับ งัดยาม้าให้กินไปนะครับดีดเลยนะ เฮ้ย มีเด็กน้อยนะมีเด็กน้อยอ้าว ดังเพะเลย โอ้โห เฮ้ย โอ้โหมีปราสาทด้วยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวกันนะ อ้าวเฮียตัน <laughs> เดี๋ยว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  ไปทางไหนได้วะเนี่ย เออปึ๊บ ปึ๊บไป อ่ะ เฮ้ยติดที่อะไรวะ เฮ้ยใยแมงมุม นะครับนี่ เป็นประตูครับ นี่ก็จะเป็นอีกผังเมืองนึงนะครับก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย โอ้มีบันไดขึ้นเว้ยมีบันไดขึ้น เฮ้ย โอ้ดูเป็น ตลาดขายของครับ โอ้สวยมากๆครับผังเมืองตรงนี้นะครับ เทียบจากเมื่อกี้ที่คนละเรื่องน้ำพุเฮียอะไรวะเนี่ยมันไม่ไหลเลยเนี่ย โอ้โหกระจกล้วนๆอ่ะแต่สวยดีนะครับไม่เป็นไร เออ นี่ครับมีแม่ชีนะครับแม่ชี เออ วันนี้เป็นเขต เขตของโบสถ์แน่เลยครับ เออดีแล้วครับจะได้มีบุญบ้างนะครับเออ นี่ครับโอ้โหแม่ชีเต็มเลยนะเดินนันครับเดินนัน แห่ร้องแห่ <laughs> น่าน่าจะเป็นบทสวดเขานะครับบทสวดของเขา เนี่ย อืมโอ้ประสานเสียงด้วยนะครับ เออก็มีคนมาทำบุญนะครับมาทำบุญ นะครับจะได้ไม่เป็นคนบาปนะครับ อ้าวแล้วกระโดดกำแพง กำแพงโบสถ์เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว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  อุ้ย อือ เฮ้ยครับสวนดอกไม้นะครับ ใครมาช่างมาปลูกดอกไม้ไหมครับเต็มไปหมดเลยสวยงามมากเลยครับ อ้าวเหี้ยตกนะ เฮ้ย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 เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวม้ากู แม่ สงสัยเราต้องทิ้งน้องม้าไว้ตรงนี้แล้วครับเออบายบายแล้วเจ้าม้าอ้าว ไม่เป็นไรครับเดินตีนเปล่าเนี่ยแหละครับเออเดินออกกำลังกายนะครับ น้องม้าว่ายน้ำสบายใจนะครับ เด็กน้อยเด็กน้อย เออ นี่ครับโอ้โห มาเล่นกับดอกไม้นะครับเอาดอกไม้ทัดหัวเล่นซะแล้วนะครับ เออ อุ้ยม้าพยศนะครับม้าพยศ เดี๋ยว โอ้โหทหารเพียบเลยนะครับ แม่ อย่าทำอะไรผีผามเด็ดขาดนะครับ ฟันหัวขาดเลยดาบแม่งโคตรยาวเลย อือหือนี่ฮะ เฝ้าทุกตารางนิ้วนะครับทหารโอ้โห ทะลึ่งเบเบไม่ได้นะครับ เข้ามาทะลึ่งทะลึ่งไม่ได้นะ ถ้าสู้กันตัวตัวนี้น่าจะเอาไม่อยู่นะ โอ้โห มีคอกคอกม้านะครับ อะไรวะเนี่ย มึงเอาอะไรให้ม้ากินวะเนี่ยม้าเนี่ยมันเป็นไงวะเนี่ย โอ้โห เป็นลุมบ้างโอ้โหมันลุมอะไรกับมันวะ เออ น่าจะโดนงัดม้าให้กินนะครับ เลยดีดเลย โอ้โหม้าแม่งตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เป็นพิเศษเลยครับ น่าจะคัดเลือกมาอย่างดีนะ อือหือ อุ้ยม้าพยศนะครับ น่ากลัวมากๆเออ my god นี่ครับเขาก็ภาษาทหารก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อนะครับ คุยกันรู้เรื่องนะครับ เฮ้ยไปข้างบนนี้หน่อยดีกว่านะ อือหือ พี่เขาดักรอเลยดาบนี่ใหญ่กว่าตัวกูอีกไหมเนี่ย เออ อืมนี่เหมือนจะเป็นโซนอะไรเนี่ย อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ เชื้อพระวงศ์นะครับเขาจะมาพักผ่อนส่วนตัวนะครับก็ ต้อง พูดกับเขาดีๆนะครับเอาเจ๊ไปไหนเจ๊ โอ้โอ้ ท่านทรงไม่พอใจยิ่งนักนะครับ โอ้เอ้า ท่าน พระองค์พระองค์อย่าโกรธผมเลยนะขอรับ ช่างแม่งไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยใครวะ โอ้นี่ครับคุณนางเขาคุยกันนะครับคุณนางเขาคุยกัน คุยอะไรกันไม่รู้นะครับ อ่าเดี๋ยวต้อง เอ่อใช้เสียงเงียบๆหน่อยนะครับพอดีต้อง เอ่อ เอ้ยมันเป็นอะไรมึงเนี่ย มางงมาแห่ดิ นะครับ โอ้พระราชาครับมาทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย โอ้โหต้องการความสงบนะครับพระราชาส่วนคนใช้ก็ เล่นน้ำเล่นนะ <laughs> เล่นน้ำซะแล้วนะครับไม่มีอะไรทำนะครับพระราชาก็ไม่ว่านะครับเออดีไว้ ปราสาทนี้ ปราสาทนะอ้าวยืนคุยกันเล่นแล้วครับ แม่ โอ้โห โอ้นั่นไง คุณชายครับคุณชาย คุณชายทำเหี้ยแล้วครับคุณชาย
นี่คุยกับใคร
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมผมว่าผมออกไปก่อนดีกว่านะครับ โอ้ ดูจะไม่สบอารมณ์นะครับ พอดีเขาอาจจะต้องการความส่วนตัวนะครับโอเคครับ นี่นะครับ เหมือนมีพวกเอลนะครับมาบุกนะครับผม แต่ทหารก็ใจสู้นะครับ ไม่ให้ ขึ้นไปตีพระองค์นะครับโอ้โห นี่ครับเป็นไงฮะ นี่ครับโอ้โห โคตรดุเดือดเลย นี่ครับพวกเอล ตายหาหมดยังวะอุ้ยยกอุ้ยเฮียไม่หมดนี่หว่า ชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิ เฮ้ย อือหือตายเกลื่อนเลยนะครับทหารตายเกลื่อนเลย โอ้โห นี่ครับ เป็นเรื่องปกติของทหารพวกนี้ครับ จะได้ไม่ขึ้นไปทำร้ายเราเราพระองค์ครับ องคชาตเอ้ยไม่ใช่พระองค์นะครับ อ่า โอ้โหเสียสละแล้วครับใครจะมาทำอาชีพนี้ก็ คิดดีๆนะครับมาเป็นทหารเฝ้าพระองค์นะครับ ดูครับ เสียซากนะครับ ตายเกลื่อนนะฮะ โหนี่เราพลาดอะไรไปเนี่ย แหม เอาละครับศึกประชันคานี้นะครับโอ้โห มีพ่อมงพ่อมดมาด้วยนะครับนี่ครับแม่ชีครับไล่เวทมนต์คาถานะครับโอ้โห เอาละครับ แม่มงแม่มดมาหมดนะครับ โหโคตรเดือดนะครับจังหวะนี้ นี่ครับเวทมนต์ เวทมนต์ยุคกลางนะครับเวทมนต์ยุคกลางโอ้โห เขาเล่นของคุณใสกันเงี้ยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นกูนะเว้ย ชิบหายโอ้นี่ครับดูฮะ นี่โอ้โห มีโล่ วนตามตัวครับนี่ครับพ่อมดเมอร์ลินนะครับ โอ้โหอุ้ยไอชิบหายโดนกู เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอย่างห่างๆห่วงๆนะครับ ดูแล้วโอ้โหระเบิด ตุ้มตามตุ้มตามเลยทีเดียวนะครับเจอจังหวะนี้นะครับ ฝ่ายธรรมะกับอาธรรม อันไหนจะชนะนะครับ แม่ชีแม่ชีไม่ลดละนะครับเดนนันกู อ้าวแม่ชีกูหายไปไหนวะ <laughs> แม่ชีกูอุ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตุ้มตามดูตามนะครับ แม่ชีครับยังใจสู้แล้วแม่ชี แม่ชีนี่ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนนะครับเกือบโดนนะ นี่ครับโอ้โหไม้กางเขนครับ The name of God นะครับพระเจ้าช่วยด้วยนะครับ นี่ แม่มดนะครับแม่มดก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ พ่นคาถา อาธรรมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมึงเล่น เล่นสักพื้นทะลุเลยทีเดียวนะครับ เออเหอะ อุ้ย หูนี่ฟันหัวแม่ชีเลยเว้ยผมมึงบาปหนาบาปหนามากเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงท่านพ่อมดกู อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยเฮียระเบิด นี่ครับโอ้โหลงไปสู้กันข้างล่างเลยฮะ ลงไปสู้กันข้างล่างเลยเป็นไงฮะ โอ้โหแม่ง ตึบสับตึบสับอื้ออ้าอื้ออ้ากันแล้วอือหือเนี่ย อือหือ ขอดูอยู่ห่างๆห่วงๆครับ โอ้โห ตับเป็นมะพร้าวเลย อ๋อ แม่งก็อืดกันชิบหายเนาะ <laughs> โอ้โหครับ นี่ครับไม้กางเขนรวมพลังนะครับไม้กางเขนรวมพลัง ขวานก็ทำอะไรบ่ได้นะครับ โอ้โห มีพลังพ่อมดของเมอร์ลินอีกแล้วฮะ อืม โอ้โหขวานตั้งมาเริ่มครับทำอะไรแม่ชีไม่ได้ ทำอะไรโอ้โห ไม่คณามือพวกเขานะ เดี๋ยวช่วยตี อะไรวะเนี่ย Reinforced Handle คืออะไรวะ ได้ ช่วยตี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  โอ้โหเศษซากครับ เฮ้ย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 ไปแล้ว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  เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห กอบลินนะครับ ได้มาช่วยเพื่อนๆของมันในกรงนะครับผม ตีกันอย่างมันนะ นี่ครับ ไปไปไปลุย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  โอ้โหนะครับ นี่ครับ สงครามมันดุเดือดครับโอ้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  ไปไปไปลุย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  แม่งโคตรเยอะเลยครับโอ้โหตายกันเกลื่อนเลยครับตรงนู้น อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตกใจหมดนะครับ เออช่วยด้วยช่วยเขาด้วย ครับเราล่อให้มันมาตีกับทหารนะครับ ว้าอุ้ยตีเดียวตายห่าเลย โอ้ยมาได้มาเกิดใหม่นะครับโอ้โห แม่งตีทีเดียวตายเลยนะครับ โอ้โห แม่งโคตรโหดอะ หัวเดียวตายเลยนะครับผมสงสัยถ้าสู้กับมันเนี่ย สงสัยต้องใส่ชุดเกราะนะฮะ โอ้โห ไม่งั้นเนี่ยตายห่าอย่างเดียวเลยครับ เฮ้ย อือหือเดี๋ยว โอ้โหกูว่าทำไมมันสว่างอย่างวะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไฟอุ้ยอุ้ย อือหือ มายังไงครับเนี่ยฮะไอ้มังกร ไอ้กิ้งก่ายักษ์ จะแค่จิ้งจกเกาะบ้านตัวหนึ่งนะครับ นี่นะ อุ้ยนี่ครับอาฆาต มีคนอาฆาตมังกรนะครับแต่ขึ้นไปทำอะไรไม่ได้นะ โอ้โห โหดจริงๆนะฮะ โอ้โหคนยุคนี้แม่งโหดนะฮะ อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเหี้ยโดนตัวอะไรมาวะเนี่ย โอ้โหเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งบ้าคลั่งแล้ว ใครจะเอามึงอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ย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  อุ้ย เผาบ้านเผาเมืองครับเผาบ้านเผาเมือง โอเคครับ วันนี้นะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยพอดีว่าตอนนี้นะครับโอ้โหมังกรมันบ้าคลั่งแล้วนะ นะ ซึ่งตอนนี้โอ้โหประชาชนนะครับ ล้มตายกันเกลื่อนแล้วดูจากทรงแล้ว อือหือ โอเคครับเดี๋ยวผมโอ้โหชิ่งหนีกันดีกว่าครับ ไปแล้วปื้ย ขึ้นเรือหนีดีกว่ากู ไปอยู่ประเทศ ญี่ปุ่นดีกว่าไอ้เหี้ยโอ้โหไม่อยู่แม่งแล้ว ยุโรปยุโรปอะไร โอ้โหโอ้โหตายตายตาย มีมังกรตัวนะฮะ ไปแล้วครับขึ้นเรือหนีแล้ว